ดีค่ะ จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ทานข้าวไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ อ่า เตรียมนะคะ เตรียม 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 วันเราต้องมีนะคะ เราต้องมีครอบครัวที่จะดูแลนะคะ ทำงานทำการนะคะ นะคะ แล้วก็มาซื้อของด้วยนะคะ มาซื้อของให้เจ้านายด้วยนะคะ ทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ เจ็บ เจ็บลาซา ทำเป็นเฉยชา เฉยชา บอกลากันง่ายได้ ก่อนเคยรักเรา กว่าใคร กลับทิ้งฉันง่ายได้ เธอใจร้าย ทำฉันได้ลงคอ มีใครหลายคนในเวลาเดียวกัน เธอทำอย่างนั้นทำให้คนดี มีคนที่รอเธออยู่ตรงนี้ ทำไมไม่มีฉันในหัวใจ มาลอกกันใส แล้วคันใจไม่รัก ทำเราอกหักไม่รักแล้วใช่ไหม ไม่ต้องพาใครมาเย้ยก็ได้ หัวเช้าวันชายไม่ต้องเดินผ่าน หน้าบ้านเรา ทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ เกินที่จะทนได้ เธอใจร้าย ใจร้าย หลอกฉันทำไม หากไม่รักกัน บอกเลย บอกฉันให้เข้าใจ ถ้าจะไป บอกฉันมาตรงตรง มีใครหลายคนในเวลาเดียวกัน เธอทำอย่างนั้นทำไมคนดี มีคนที่รอเธออยู่ตรงนี้ ทำไมไม่มีฉันในหัวใจ มาลอกกันใส แล้วคันใจไม่รัก ทำเราอกหักไม่รักแล้วใช่ไหม ไม่ต้องพาใครมาเย้ยก็ได้ หัวเช้าวันชายไม่ต้องเดินผ่าน หน้าบ้านเรา ก็ทำงานนะคะ สู้ๆนะคะ คนเราทำงานเวลาก็ไม่มี เวลาก็ไม่มี จะมีเวลามาฟาด จะเอาให้หัวทิ่มบ่อเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอหัวร้านเดี๋ยวเจอกู